มาแจกพิกัดที่เที่ยวฮิวใจในฮ่องกงกับที่กินที่จิ๊บไปกี่ครั้งก็ต้องไปซ้ำค่ะ เริ่มมื้อแรกกันที่ร้านติ่มซำใกล้โรงแรม เจ้าของร้านกระตือรือร้นมาก
อ๋อ โอเคข้าวอร่อยมาก
ร้านนี้ตอนแรกไปแบบงงๆ สรุปต้องไปซ้ำเลยค่ะ
กุ้งอร่อยมากอันนี้
ต่อมาเป็นร้านขนมที่แอบสารภาพว่าชอบทาร์ตไข่ของเขามากกว่าเจ้าดังอีกค่ะ
เป็น layer
แต่กาแฟเขาจะขมหน่อยนะใครสายเข้มข้นจะชอบค่ะ
ทุกคนคือร้านมันอยู่ด้วยกันอะ ตรงนู้นอาจจะเป็นที่ตั้งของชาตรามือย่านชิมจาจุ
ขอแวะไปวัดดังกันบ้าง คือจิ๊บเพิ่งไปกับเพื่อนมานะคะ แต่ครั้งนี้อยากจะไปแก้ brief สรุปท่านไม่รับแก้ค่ะทุกคน
บรา เขาบอกว่าปิดนะ เปิดใหม่อีกทีตุลาคม
ร้านต่อไปห่างออกไปไม่กี่สถานีค่ะ เป็นร้านที่เชี่ยวชาญเรื่องหมูกับเนื้อ ใครสายเนื้อแนะนำให้สั่งเนื้อมิยาซากิ อร่อยมาก
ทุกคนชิมของเจ๊ว่า มันอร่อยมาก
ใครอยากมาฮิวใจ จิ๊บแนะนำสวนหนานเหลียงการ์เด้นเลยค่ะ
เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอสวน
อยู่ติดกับห้าง จิ๊บชอบมากเวลาเดินอยู่ในเมือง แล้วอยู่ๆก็มีที่ที่ทำให้เราเหมือนกับหลุดเข้าไปอยู่อีกยุคนึงอะ
สวยมาก สวยมากนะ แล้วดูก้อนเมฆ ว้ายมากันเต็มเลยก้นแดงด้วย โอ้ my goodness โอ้ชอบมาก ทุกคนคือมันสวยมากเลยนะคะสระบัว เรามาฮ่องกงหลายรอบแล้วแต่จิไม่เคยมาที่นี่และว่าฉันยิ่งอินกับหนังจีนโบราณ และนี่คือแบบอยู่บนชั้น3ของสวนนะคะ เข้ามาแล้วหอมกลิ่นไม้มาก ดูหินพ่อดูหินอันนี้ดิเรียงสีสวยมาก สวยมาก เทียบกับขนาดของคน
มื้อเย็นเราไปลองชิมเสี่ยวหลงเปาเจ้าดังใน TikTok ค่ะ แต่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่อ่ะเพราะเค็มเกิน ขอแวะรีวิวโรงแรมนิดนึงนะคะ เพราะรู้สึกว่าครั้งนี้โรงแรมเลิศจริงๆ ตอนที่จะไปราคาไม่แรงค่ะ ขนาดห้องกำลังดี และอยู่ย่านใจกลางเมืองเลยค่ะ มาต่อกันที่ร้านโจ๊กที่จิ๊บยกให้เป็นอันดับหนึ่งในโลกและในใจตลอดกาลค่ะ ร้านนี้ที่บ้านจิ๊บมาทีไรต้องมากินทุกครั้ง จิ๊บเห็นใน TikTok ว่าเขามีแนะนำร้านโจ๊กหลายร้านนะคะ ลองไปกินตามแล้วแต่สุดท้ายก็ยังยกให้ร้านนี้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ
แบบดีมาก
อีกร้านที่ขาดไม่ได้และไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้คือร้านนมตุ๋นค่ะ เป็นร้านเก่าแก่สไตล์บ้านๆแต่รสชาติยืนหนึ่ง เป็น comfort food มากๆ
อันนี้เป็น warm
ร้านเฮทีสุดที่รักก็มาเปิดใหม่ค่ะ ใกล้ๆกันเลย แต่แอบรู้สึกว่าเฮทีที่ฮ่องกงไม่อร่อยเท่ากับตอนไปกินที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ
อันนี้ของจิ๊บเป็น something cloud มาโชว์อันนี้ก่อนนะไหม ของยูเป็นอะไร Matcha jasmine latte
ตอนเย็นกลับมากินใกล้โรงแรม สรุปเจอแจ็คพอตอีกแล้วค่ะ ร้านนี้ไก่อบอร่อยมากมากแบบอยากให้ทุกคนได้ไปลองจริงๆ
ดูความ juicy ของไก่
และตอนเช้าอีกวันก็กลับมาซ้ำร้านติ่มซำร้านเดิม เห็นไหมคะว่าชอบขนาดไหน
ใจแน่นๆจุกๆเขาจะอยู่บริเวณใกล้ๆมาสเตอร์ไฟจือ
ใครสายอาร์ตมาที่นี่เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก
เราจะมาทำข้อสอบกัน
จิ๊บชอบคอลเลกชันของโบราณของที่นี่มากเลยค่ะ นี่คือปักแบบ และแน่นอนนะคะร้านนี้ขาดไม่ได้ ขนาดจะเป็นคนที่ไม่ชอบปลาต้มปลานึ่งมากๆ ก็ยังชอบเลยค่ะ เขามีร้านที่ไทยด้วยนะ แต่จิ๊บยังไม่เคยลองไปกินก็เลยเทียบรสชาติให้ไม่ได้ค่ะ เอาจริงๆมีอีกหลายร้านที่เราไปตาม TikTok แต่รู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา ทริปหน้าไปประเทศไหนอีก เดี๋ยวเอาโพยมาฝากกันค่ะ